สิวตันสิวหนอง สิวแบบไม่มีหัวมันค่อยๆลามขึ้นบริเวณแบบคางหน้าคือมาหมดทุกอณูเลยค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อมุกนะคะ อายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ ตอนนี้ก็ทำอาชีพขายของแล้วก็ถักผมแล้วก็ต่อขนตาอยู่ค่ะ ก่อนหน้านี้ก็เหมือนใช้ครีมตัวหนึ่งมาค่ะ แล้วทีนี้เหมือนหน้าติดสารสเตียรอยด์แบบหนักมาก สิวตัน สิวหนอง สิวแบบไม่มีหัวมันค่อยๆลามขึ้นบริเวณแบบคางหน้าคือมาหมดทุกอณูเลยค่ะ ก่อนหน้านี้ก็ไปกดสิว ไปนวดสลายสิวทุกอย่างเลย ที่ว่าแบบสิวหายคือทำหมดเลย แต่ก็ไม่ดีขึ้น มีวันหนึ่งตอนนั้นตอนกลางคืนดึกแหละเจกี้เขาก็เหมือนไลฟ์สดในใน ไอ จี อะค่ะ ก็เลยเข้าไปฟัง ก็เลยเออสนใจก็เลยลองสั่งมาใช้ดูค่ะ หน้าก็เริ่มดีขึ้นแล้วเหมือนแบบกระจ่างใสขึ้น มีความชุ่มชื้น หน้าอิ่มฟูกว่าเดิมค่ะ สินค้ามีใบ certificate อะค่ะที่แบบว่ารับประกันว่าเออเป็นสินค้าออร์แกนิกจริงๆนะ ไม่ได้แบบว่าผสมสารอันตราย หรือมีสารประหลอดสเตียรอยด์อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยลองเปิดใจใช้ อยากจะแนะนำนะคะ คนที่แบบมีปัญหาหน้าแพ้ง่าย แล้วก็ติดสารหน้าแบบเป็นสิวอักเสบสิวตัน สิวแบบต่างๆนานา คือแบบว่าอยากให้ลองใช้แบรนด์ Yerpell ดูนะคะ เพราะว่าเป็นสกินแคร์ที่แบบเป็นออร์แกนิกปลอดภัยแน่นอน คือเลิกใช้หน้าไม่พังแน่นอนค่ะ ก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจใช้ดูนะคะ ว่าสินค้าเห็นผลจริงๆค่ะ